สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดพักผ่อนของผมครับ ก็ซึ่งตรงกับช่วงเทศกาลเข้าพรรษาครับ ผมก็ได้มาถือโอกาสมาเที่ยวที่สวนผลไม้เอกอำไพครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านค่า อำเภอเมือง จังหวัด Lampang ครับ นี่ครับสวนเอกอำไพครับวันนี้บริเวณโดยหน้าสวนครับ ตอนนี้ก็ทุเรียนก็สดๆมาจากสวนเลยครับ ก็กำลังถอยรถ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนของการจำหน่ายครับ นี่ก็เป็นบริเวณที่ขายอาหารครับ ของว่างรวมทั้งผลไม้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของคาเฟ่ครับ เข้าไปชมกันเลยครับ ว่ามีอะไรน่ากินบ้างครับ ครับ ในคาเฟ่ก็จะมีทุเรียนจำหน่ายครับ ครับมีบริเวณคาเฟ่ครับ ก็สั่งเสร็จก็มานั่งทานกันตรงนี้ครับ นี่ก็ที่จำหน่ายตั๋วในการนั่งรถชมสวนครับ ซื้อเสร็จครับช่วงที่ระหว่างรอรถ ก็จะมานั่งพักผ่อนกันก่อนครับ นี่ก็บริเวณหน้าสวนครับ ซื้ออาหารสั่งอาหารก็มานั่งทานกันแถวนี้ได้ครับ มีทั้งสวนเด็กเล่นเล็กๆด้วยครับ มีลูกมีหลานก็พามานั่งได้ครับ ช่วงที่นั่งรอครับ ช่วงที่นั่งรอทานกาแฟทานของว่างไปก็ มาชมสระน้ำกันก่อนครับ นี่ครับสระน้ำครับ ถือว่าเป็นสระกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรโดยเฉพาะนะครับ ส่วนข้างหลังบริเวณสระน้ำนี่ก็เป็นสวนนะครับ เป็นสวน ซึ่งเป็นเขตของสวนเอกอำไพนี่เองครับ ตอนนี้รถพร้อมแล้วครับ เราก็ ทำการเตรียมตัวขึ้นรถเลยครับ สตาฟก็เรียกบัตรคิวแล้วครับ พร้อมก็ขึ้นรถได้เลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรถกันพร้อมแล้วครับ
ท่านใดยังไม่ได้น้ำบ้างครับ
แจกน้ำก่อนครับ
ครับผม
รอโซเฟอร์ขับรถครับ ตอนนี้โซเฟอร์ก็ประจำรถแล้วครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ครับผม
เริ่มเดินทางครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมสวนทุเรียนกันนะครับผม ครับผม ก็เราจะใช้เวลารอบหนึ่งประมาณ30 นาทีโดยเฉลี่ยครับทุกท่าน ก็ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตแนะนำสวนของเรานะครับ ทุกท่านครับ สวนของเราชื่อสวนเอกอำไพนะครับผมทุกท่านก็มาจากชื่อเจ้าของสวนก็คือพี่เอกแล้วก็พี่อำไพครับ รวมกันเป็นชื่อสวนเอกอำไพครับทุกท่านสวนเอกอำไพของเรามีเนื้อที่โดยรวมประมาณ370ไร่ครับผม ก็ตั้งแต่ที่ทุกท่านผ่านเข้ามานะครับ เป็นแปลงยางพาราครับทุกท่าน ก็มีเนื้อที่โดยรวมประมาณ120ไร่ครับสำหรับแปลงยางพาราจะอยู่รอบสวนทั้งหมดเลยครับผม ภายในสวนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยผลไม้แล้วก็ไม้ผลนะครับ อีกประมาณเกือบ200ไร่ครับทุกท่านครับผม ขวามือทุกท่านจะเป็น ในส่วนของแปลงขนุนนะครับ ทุกท่านเป็นขนุนพันธุ์แดงสุริยาครับขวามือ และด้านในแปลงขนุนก็จะเป็นสวนเงาะโรงเรียนครับทุกท่าน โดยเรานำเงาะจากนาสารสุราษฎร์ธานีมาปลูกไว้ตรงนี้ประมาณ5ปีแล้วครับทุกท่าน ก็เขาจะเริ่มออกผลผลิตก็คือปีที่4ช่วงประมาณเดือนพฤษภาจนถึงเดือนมิถุนาครับ ซ้ายมือทุกท่านจะเป็นสวนส้มนะครับผม ก็จะเป็นสวนส้มที่อายุเกิน10ปีครับทุกท่าน แต่ก็ ส้มเขาจะ อยู่ได้ไม่เต็มที่แล้วครับ หลังจากเกิน10ปีครับทุกท่าน ตอนนี้เราปล่อยเขาธรรมชาติไปแล้วครับผมในส่วนของสวนส้มนะครับทุกท่าน เราปลูกส้มเริ่มแรกในช่วงประมาณปี55ถึงปี56นะครับผม ก็คือ เราปลูกเริ่มแรกในช่วง ปี55ปี56นะครับบนเนื้อที่ประมาณ60ไร่ครับสำหรับส้ม เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะครับทุกท่านมีต้นส้มทั้งหมดประมาณ 3,000 ต้นครับท่าน ครับโดยเรานำพันธุ์ส้มมาจากอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับทุกท่านครับ เป็นพฤษภาครับผมแปลงนี้เป็นแปลงที่3ครับผมที่เราปลูกของสวนเราครับผม แล้วก็ถัดจากแปลงมะนาวลงไปด้านในก็จะเป็นสวนหม่อนหรือมันเบอรี่นะครับเป็นพันธุ์เชียงใหม่60ครับท่านครับ แล้วก็จะเป็นสวนต้นยางนาครับท่านโดยเราปลูกต้นยางนาเพื่อสำหรับเพาะเห็ดครับผม ยางพารานะครับทุกท่านครับ ยางพาราด้านบนนี้เราปลูกประมาณ70ไร่ครับทุกท่าน ก็เป็นยางพาราพันธุ์251ที่เราปลูกไว้นะครับท่าน ก็ ยางของเราเพิ่งกรีดขายก้อนยางไปนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ปีนี้กิโลกรัมละ34ถึง35ครับท่านครับ ปีที่แล้ว15บาทครับท่านครับ แต่ปีนี้ขึ้นมาครับ ของเรานี่ตอนแรกที่เราปลูกเพราะว่ารัฐเขาส่งเสริมให้ปลูกครับผมเราเลยปลูกประมาณ120ไร่ก็ 7,000 ต้นนะครับ พอปลูกไปประมาณ 7-8 ปีเหลือ10บาทครับผม เราก็เลยพักไว้ก่อนเลยครับผม ของเรานี่เราให้คนสวนจากนาราธิวาสเขากรีดยางให้ครับผม ก็ต้องแบ่งคนละครึ่งกับคนกรีดยางครับ สวนเอกอำไพเรานะครับทุกท่านก็เริ่มมาตั้งแต่สมัย50ถึง60ปีที่แล้วครับตั้งแต่สมัยคุณพ่อองค์อาจวิญญาภาพนะครับทุกท่าน เมื่อประมาณ 5-60 ปีที่แล้วพื้นที่แถวนี้ก็เฉลี่ยไร่หนึ่งประมาณ300ถึง500บาทครับท่าน ครับ ปัจจุบันนี้พื้นที่ตรงนี้ก็เฉลี่ยไร่ละ120,000ถึง130,000 บาทครับท่าน ไร่ส้มที่ท่านเห็นนี้นะครับสวนส้มนี้ก็ ตอนนี้เราปล่อยเขายืนต้น ตามธรรมชาติไปแล้วครับบางส่วนก็อาจจะอยู่ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าอากาศ 3-4 ปีที่ผ่านมาค่อนข้างร้อนมากเลยครับท่าน เขาต้องการปุ๋ยน้ำค่อนข้างเยอะครับทุกท่าน เราต้องนำปุ๋ยคอกสั่งปุ๋ยคอกจากเสริมงามครับมาปีละหลายสิบตันครับช่วงปลูกส้มครับ ด้านบนนี้เราไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติครับทุกท่านเราต้องอาศัยการขุดเจาะบ่อบาดาลอย่างเดียวครับที่ท่านอยู่ด้านบนนี้เราเจาะบาดาลลึกประมาณ168 เมตรถึงจะเจอน้ำใต้ดินครับท่าน ก็เป็นน้ำใต้ดินที่เราส่งไปตรวจคุณภาพน้ำเขาจะมีคุณสมบัติมีแร่ธาตุหลายอย่างครับท่านก็ใกล้เคียงกับทางโซนแจ้ซ้อนครับ ถ้าเราไม่ทำสวนผลไม้ของเรานี่สามารถตั้งโรงงานน้ำดื่มได้เลยครับที่สวนครับ น้ำที่เราแจกให้ทุกท่านนี่ก็มาจากโคกหนองนาสราวุธก็สวนใกล้เคียงกันครับผม เป็นสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่ทุกท่านเห็นติดลูกนี้อายุได้ประมาณ6 ปีครับ ปีนี้เข้าสู่ปีที่6นะครับทุกท่านครับผม ก็ต้นที่ทุกท่านเห็นต้นที่ติดลูกก็6 ปีแล้วครับ ปีนี้ครับ แต่ต้นเล็กนี้2 ปีกว่าเกือบ3 ปีครับ ทุกท่านจะเห็นว่าต้นทุเรียนของเราไม่สูงนะครับ จะไม่เหมือนพื้นที่อื่นที่เขาโยนกันลงมา ของเรานี้ตัดยอดวัดความสูงไม่ให้เกิน5 เมตรครึ่งถึง6 เมตรนะครับ เราปลูกทุเรียนนะครับบนเนื้อที่ประมาณ 22 ไร่ครับทุกท่านครับ ก็แบ่งเป็นทุเรียนหมอนทอง 450 ต้น แล้วก็ทุเรียนมูซังคิงอีกประมาณ 50 ต้นครับผม รวมแล้วสวนเราปลูกทุเรียนทั้งหมดประมาณ 500 ต้นครับท่าน เดี๋ยวเราจะจอดอีกฝั่งนึงให้ทุกท่านได้ลงถ่ายรูปกันนะครับ ต้นหนึ่งเราไว้ลูกเฉลี่ยประมาณ 30-40 ลูกต่อต้นนะครับทุกท่านครับผม ผลผลิตที่ได้ก็คือช่วงปี 55 เป็นปีแรกที่ได้ผลผลิตก็คือประมาณ 6 ตันครับ ปี 66 ปีที่แล้วเราได้ผลผลิตประมาณเกือบ 15 ตันครับท่าน ปีนี้ปี 67 ก็เกือบ 30 ตันครับท่านครับผม ครับ ขายในสวนเข้ามานี้นะครับ เป็นไม้ไผ่ร่วงครับผม เราใช้วิธีการเพาะเมล็ดนะครับ ทุกท่านครับ ก็เราประโยชน์ก็คือเราใช้เป็นแนวบังลมให้กับต้นทุเรียนครับทุกท่าน เพราะว่าทุเรียนรากเขาจะลอยอยู่บนหน้าดินอย่างเดียวครับ ก็เวลาเจอลมแรงๆหรือเจอพายุครับเขาก็อาจจะหักล้มได้ง่ายนะครับ เราต้องมีแนวบังลมให้ครับ บังลมเราจะบังทั้งสองฝั่งเลยครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นแนวบังลมสวนยางพาราครับ ทุกท่านจะเห็นว่าซ้ายมือนะครับ ต้นหน้าเสาไฟจะเป็นทุเรียนพันธุ์มูซังคิงครับ ทุเรียนพันธุ์มาเลเซียครับ หน้าเสาไฟตรงนี้นะครับทุกท่าน เราปลูกทุเรียนบนเนินนะครับ ทุกท่าน เราไม่ได้ปลูกทุเรียนบนพื้นราบครับทุกท่านครับ โดยเรานำดินลูกรังล้วนมากองไว้ก่อนประมาณ1ดำรถ6 ล้อต่อทุเรียน1ต้นครับ ทุเรียน500ต้นเราใช้ดินลูกรังในการปลูกประมาณ500ดำครับทุกท่านครับ เพราะว่าทุเรียนนี่เขาเป็นพืชชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังครับท่าน ถ้าเราปลูกบนเนินแบบนี้จะช่วยในเรื่องการระบายน้ำได้ดีครับรากทุเรียนเขาสามารถที่จะหากินได้ง่ายครับท่านครับ ก่อนจะนำดินลูกรังมาปลูก เราก็ต้องทำการปรับปรุงดินให้เรียบร้อยครับ วางระบบน้ำให้เรียบร้อยก่อน ต้นพันธุ์ของสวนเรานะครับ ต้นตอเขาจะเป็นทุเรียนป่าสาลิกาเพาะเม็ด แล้วก็เสียบยอดด้วยทุเรียนหมอนทองครับทุกท่านครับ ก็เรานำต้นพันธุ์มาจากแถวตราดจันทบุรีครับทุกท่าน แล้วก็นำมาเลี้ยงไว้ที่สวน Lampang ประมาณ1 ปีครับผม ให้เขาคุ้นชินปรับตัวกับอากาศ Lampang ให้ได้ก่อนครับผม ทุเรียนเขาเป็นเหมือนพืชพัดถิ่นครับทุกท่าน เขาต้องอาศัยการปรับตัวให้ได้ค่อนข้างเยอะครับผม เราถึงจะนำมาปลูกได้ครับ เดี๋ยวเราจะจอดตรงโซนด้านหน้าให้ทุกท่านได้ลงถ่ายรูปกันนะครับ ก็ขอความกรุณาทุกท่านนิดนึงนะครับ เราถ่ายรูปกับต้นทุเรียนเนินทุเรียนได้ แต่ เราจะไม่ขึ้นไปเหยียบบนเนินกันนะครับ เพราะว่ารากเขาจะอยู่บนหน้าดินครับ อาจจะทำให้รากทุเรียนเขาช้ำได้ครับทุกท่านครับผม เดี๋ยวเราจะกลับมารับทุกท่านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับมารับทุกท่านอีกทีนะครับ ก็เดินเข้าไปด้านในหน่อยนะครับผม
กว้างใหญ่มากครับสวนทุเรียน
อย่าไปเหยียบเนินเขาไอ้พี่ เออ นั่นแหละเนินเลยล่ะแก
เดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนกันเลยครับ
ลองเช็ครูปดูนะครับ
คุณเจ้า
อันนี้หมอนทองนะครับ
หมอนทองครับ
หมอนทองทั้งนั้นทรงกินหอม
อันนี้
มี อย่างอื่นก็เจ้าก็ว่าปลูกหมอนอย่างเดียว
มีมูซันคิงอย่าง50ต้นครับ
ว้าว
อะอย่างก็
มูซันคิง
มูซานคิง มูซานคิงนี่
เป็นทุเรียนมาเลยครับ
อ๋อ มันบะล้ำเต้าหมอนนะ ผ้าสวยๆผ้าสวยๆผ้า
มันล้ำนะครับแต่มันอยู่ที่คนชอบ
โตไหม
สวย
ถ้าอย่างก้านยาวพวงมณีชะนีอย่างลุงเอามาปลูกอะครับ
ก้านยาวปลูกมาได้ครับเพราะว่ามันบ่ทนหนาว
อ๋อ
อ๋อมันทนทอด
บางปีเจออากาศหนาวบ้านเฮาตายหมดนะครับ
เอามาเห็นไหมเห็นไหม
ได้แต่หมอนี่แหละจ้ะ
ได้แต่หมอนอย่างเดียว
หมอนนี่ทนครับ
เดี๋ยวนี้บอกเห็นใครปลูกชะนีกัน
อ๋อ สวนลุงนี่ก็ปลูกได้สองชนิดเนาะ
สามชนิด
อ๋อ
มีหมอนทองมูซันคิงแล้วก็พวงมณี
อ๋อสามอย่างเนาะ
สามอย่าง
เดี๋ยวนี้ชะนีหายไปเนาะ
หายไปแล้วครับ
ที่จริงมันล้ำนะเล็กกันเล็กไปเล็กไป
มันล้ำครับมันล้ำมันเหนียวมันหนุ่มมันเหนียว
เล็กไป
มีอยู่หั่นปีชะนีแปลงกว่าหมอนกัน
แม่นครับ
มีอยู่หั่นปีนะจำได้อยู่ซื้อกินอยู่ เนื้อมันนุ่มเม็ดมันใหญ่เนาะ
หอมนะนะหอมนะ
แต่ผมชอบหมอนมากกว่าครับ
ไปเลยนะ ระวังหัวด้วยระวัง
นี่ฟางนี่กันร่วงเนาะ
เอาปีเข้าไปก็
ร่วงธรรมชาติของทุเรียนครับ
เอาปีเข้าไปค่ะปี
ถ้าร่วงก็เอาไปทำเป็น
นั่งเลยครับ
ร่วง
ทุเรียนทอดเลยเนาะ
ต้องซ่อนไหม
มาได้ครับ
ดูให้จริง
ร่วงก็คือที่อย่างเดียว
ซ่อนไหม
อ๋อทิ้งอย่างเดียวเลย
เพราะว่ามันแบบแก่จัดที่พอจะทำทุเรียนทอดได้
นั่งได้ไหมจ๊ะอ๋อมันแบบ
มันพ่นยาก็ครับเนี่ยครับ
พ่นช่วงระยะดอกครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
นั่งเหรอนั่ง อ๋อผลดอกมัน
ครับผม
ต้นนี้สูงใหญ่เนาะต้นนี้
ต้นเลย
อายุกี่ปีครับต้นนี้ครับ
ขอยืมหน่อย
ทุก ในสวนใน5 ปี 8 เดือน 5 ปี
มานี่
10 เดือน
ฮะ ต้องออกมาหน่อยอะ
บันทึกภาพกันเลยครับ
ติดลูกทุกต้นเลยมันหอมหมดเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้เม็ดในมันจะใหญ่
รีบหมดครับ
เม็ดน้อยอยู่เนาะ
เม็ดน้อย
ถ้าใครชอบบ่ชอบกินทุเรียนนี่มาบ่ได้เนาะ
ครับ
บางคนหูดังเขาดีนะ
น่ากินออกเลยอ่ะ
บางทีข้างบ้านบ่ได้อะได้กินเดือดร้อนมาถึงบ้านนะ
ดีเนาะ
ครับ
อันนี้ปลูกในกระถางในถุงดำอยู่เป็นปีสองปีลงต้น
โอ้ย
ตาย
น้ำนี่หดตึงวันเลยกะครับ
บ่ถึงวันครับบ่ถึงวันอันนี้บ่ได้โฮดมา2 อาทิตย์แล้วครับ
เริ่มแรกนี่เป็นลงกี่ต้นนะเจ้าเนี่ย
เพราะว่าฝนมันชุกเนาะ
500 ต้นครับ
500ต้นเลยกะ
วันเดียวปลูกเสร็จหมดเลย
อ๋อ เหรอ
เปิ่นคำนวณได้ไงเพราะเปิ่นปล่อยต้นหนึ่งบ่เกิน30 โล
ครับ
30 โล500 ต้นเปิ่นก็คำนวณได้
ไม่แต่ว่า
ครับ
500ต้นนี่คือติดหมดเลย
บติดประมาณสัก10 ต้นนะครับ
ถ้าเป็นตั้งใต้นี่ 100% ติดหมดเนาะ
เออมันก็บ่แน่ครับปีนี้บ่แน่อากาศเพี้ยนหมดนะครับ
ยอมรับว่าปีนี้อากาศเพี้ยนครับ
เพี้ยน
ครึ่งชั่วโมงแล้วยังเดี๋ยวลด
เนี่ยขนาดหน้าฝนอากาศเหมือนหน้าหนาว
เอาไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันห้องครับ
หน้าหนาวอากาศเหมือนหน้าร้อน ถามเป็นความรู้เนาะถ้าจะเอาหลงลับแลไปปลูกตังระยองตังจันทร์นี่ได้เหรอครับ
ได้ครับ บัดเดียวจันทร์ก็ ระยองก็คือหลงลับแลเอามาหนักขนาดนั้น คุณภาพจะดีกว่าต้นพันธุ์กัน ดีกว่าต่างอุตรดิตถ์ครับ
แต่แป้งก็หมอนนะไอ้หลงลับแลเนี่ยเนาะ
แป้งก็หมอน แต่แกมันน้อยครับ
บริเวณสวนทุเรียนครับ
มันมาอยู่ในรถ น่าจะ
ได้กินก็ครับ
เอาเดินผ่านได้กิน
ต้นนี้แก่เนาะ
แกหมดครับในรถแตกเลย
ดูแก่ สามารถตัดมาอุกได้เนาะ
ได้ครับ
กินมันชัดกว่าตั้งลุมนะ
ไล่ดมกันเลยครับ นี่ไงครับ Lampang ไม่ใช่ว่าจะปลูกทุเรียนไม่ได้นะครับ ทุเรียนสามารถปลูกที่จังหวัด Lampang ได้ครับ แล้วก็ปลูกได้เยอะด้วยครับ ทุกต้น ลูกดกทั้งนั้นครับ โอ้ต้นนี้ลูกใหญ่เลยครับ โอ้ลูกใหญ่เหมือนขายในตลาดเลยครับ ลูกนี้
ที่
ที่ชะโนด
บัชโนดเป็นที่จับจองของชาวบ้าน
จับจอง เออแม่นนะแล้วก็ซื้อต่อ
ซื้อว่าบางเตือเขาซื้อเขาบอกตัวนี้ตัวนี้นี่
เขาก็ไปไหลซื้อมา
สาวไร่อ่ะจ่ายเงินไป
ต่อมาต่อมา
บางทีเขาสาวแล้วเขาปั๊บได้ไป30ไร่ก็มี
เออเพราะว่า
ได้ไป15ไร่ก็มีแล้วแต่เขาว่าเอาเขาว่า
เอาเขาว่าขายจะได้ก็ว่า
เราซื้อเป็นผืนมาหมดเนี่ย
มันต้องสะสมเนาะคือ 3 ไร่ต่อไร่
สะสม ตั้งแต่ปากทางมาครับสวนยางอ่ะ
เออ
สวนยางเดียวเข้ามาทางขวามือนะครับ
อันนี้ก็เป็นป้าย สำหรับถ่ายรูปนะครับ แล้วตอนนี้ก็หมดเวลาชมสวนทุเรียนแล้วรถก็มารับแล้วครับ หลังจากที่ชมสวนทุเรียนเสร็จครับ ตอนนี้ก็พร้อมขึ้นรถกลับแล้วครับ
หลานน้อยรับแล้วครับ
ลุงยังแข็งแรงอยู่ครับ
ขวามือทุกท่านนะครับ จะเป็นสวนมะนาวไร้เมล็ดพันธุ์ตาฮิตินะครับทุกท่านครับ เราปลูกตรงพื้นที่ขวามือทุกท่านนี้ประมาณเกือบ5 ไร่ครับทุกท่าน อายุมะนาวได้ประมาณ3 ปีครับทุกท่านครับผม
ครบ3 ปีก็ตัดทิ้งเนาะ ปลูกใหม่
<laughs> ครับของเรานี่ก็ตอนนี้ก็เริ่มเก็บผลผลิตแล้วครับทุกท่าน มะนาวตรงขวามือที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับ ก็เราตัดมะนาวส่งไปที่ ตลาดไทยครับ ไปที่เดอะมอลล์กูเม่นะครับทุกท่าน แล้วก็เดือนหนึ่งก็ส่งมะนาวเข้าห้างประมาณ600 โลครับทุกท่านครับผม ปีหนึ่งก็ส่งมะนาวไปที่ห้างประมาณ7 ตันครับทุกท่านครับ ครับ ก็เราจะมีเชือกฟางมัดลูกทุเรียนไว้ด้วยนะครับทุกท่านก็ต้องอุ้มลูกไว้ด้วย บางทีถ้าเขาร่วงลงดินอาจจะติดเชื้อราทำให้ลูกทุเรียนเขาเสียได้ครับ ครับ แล้วก็แบ่งเชือกฟางมัดลูกเป็น3 สีครับท่าน แต่ว่าสีแดงก็รุ่นแรกก็ทยอยตัดออกไปเยอะแล้วครับ สีเหลืองก็จะเป็นรุ่น2สีน้ำเงินจะเป็นรุ่น3ครับท่านแต่ว่าสีน้ำเงินยังไม่ทันได้ผูกครับ ครับผม ของเรานี่จะดึงน้ำบาดาลตรงจุดนี้ไปพักไว้ในสระก่อนถึงจะมาใช้ได้ครับท่าน เราไม่สามารถนำน้ำบาดาลมาใช้โดยตรงได้ครับ ซ้ายมือทุกท่านจะเป็นทุเรียนอีกสายพันธุ์หนึ่งครับต้นที่สองนะครับซ้ายมือ ต้นที่สองเนินที่สองที่ติดลูกทุเรียนตรงนี้นะครับ ต้นนี้จะเป็นทุเรียนพันธุ์กบชายน้ำครับทุกท่าน ก็มีต้นนี้มีลูกค้าจองไว้แล้วครับทุกท่านครับผม ก็ปีนี้ติดลูกประมาณ20ลูกครับประมาณนี้ ก็ต้นนี้ก็ที่ Lampang นี่ก็จะมีที่นี่ที่เดียวครับผมทุกท่านเพราะต้นพันธุ์นี้ก็อาจจะปลูกยากหน่อยครับผม กบชายน้ำครับพี่ กบชายน้ำกิโลละ 2,000 ครับท่าน กบ กิโลละ 2,000 ครับแต่ว่า ครับ อร่อย ทุกท่านก็ ครับแต่ก็มีลูกค้าจองไว้ตั้งแต่เริ่มติดดอกแล้วผลเล็กแล้วครับ ครับทุกท่านอาจจะลอง search Google ก็ได้ครับว่ากบชายน้ำนะครับแล้วก็ ครับ พันธุ์นี้เขาจะปลูกยากมากเลยครับผมก็อาจจะปลูกยากหน่อยครับ ครับกบชายน้ำนี่ต้นเขาจะไม่ค่อยใหญ่ครับทุกท่านก็แล้วก็ลูกเขาจะเล็กครับ
หลินลับแลนี่เคยกินแพงสุดแล้วนะ นี่แพงกว่าอีกนะ
ซ้ายมือทุกท่านนะครับก็จะเป็นแปลงต้นกล้าทุเรียนครับทุกท่านครับผม แปลงต้นกล้าของเราต้นละ350เราเลี้ยงไว้ตั้งแต่ปี65ครับก็2ปีแล้วครับทุกท่านครับ ถ้าเป็นเข่งดำนี้นะครับมีเจ้าของหมดแล้วครับทุกท่านครับก็ตอนนี้ก็ฝากเราเลี้ยงไว้ก่อนครับผม มะม่วงมีน้ำดอกไม้มีเขียวเสวยครับ ต้น150 บาทครับทุกท่านครับ ของเรานี่จะมีสวนอยู่2ที่ครับทุกท่านที่ทุกท่านอยู่ตรงนี้จะเป็นสวนตำบลบ้านค่าครับ ก็ จะเป็นสวนประมาณ370ไร่แล้วก็อีกสวนก็คือจะอยู่แถวตำบลต้นธงชัยครับทุกท่านก็เป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองอย่างเดียวประมาณ30ไร่ครับทุกท่านครับมีต้นมะม่วงประมาณ 2,000 ต้นครับทุกท่าน มะนาวขวามือทุกท่านนี่จะเป็นรุ่นแรกนะครับทุกท่านเราปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงปี54 55แล้วครับปลูกไว้ประมาณเกือบ10ไร่ครับตรงพื้นที่นี้ แล้วก็ถ้าเกิน10ปีเราก็จะทำการตัดครับผม ตัดแล้วก็ปลูกทดแทน ก็ปกติเราจะเปิดเฉพาะช่วงฤดูมะม่วงน้ำดอกไม้ครับทุกท่าน ก็คือเดือนพฤษภาจนถึงเดือนมิถุนาแล้วก็ฤดูทุเรียนก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมกับสิงหานะครับทุกท่านครับผม ก็หลังจากนั้นเราจะทำการปิดสวนครับทุกท่านครับผม ปิดสวนแล้วก็จะดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะเข้ามาซื้อต้นกล้าหรือซื้อปุ๋ยก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ตลอดทั้งปีครับทุกท่านครับ แล้วก็เปิดให้หน่วยงานเข้ามาศึกษาเรียนรู้พาเกษตรกรมาศึกษางานที่สวนเอกอำไพได้ครับทุกท่านครับผม ตรงขวามือด้านล่างนี้จะเป็นสระน้ำที่เราดึงน้ำมาจากน้ำตกครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็ส่งมาตามธารน้ำลงไปพักไว้ในด้านล่างครับ เราเลี้ยงปลาไว้ดูครับด้านล่างนะครับสระด้านล่างเราไม่ได้จับมาทำอาหารครับ มันก็มีปลาหลายสายพันธุ์นะครับสระด้านล่างมีตั้งแต่ปลาหมอนะครับท่านปลาหมอปลาตะเพียนปลานิลครับผม โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ก็สิ้นสุดในการเดินทางแล้วครับ ก็มีโอกาสก็มาเที่ยวได้ครับ